เกลือ1เกลือ2เกลือ3เกลือ4เกลือ5เกลือ6
ร้าน King Noob Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออฟต่างๆ มากมาย และยังขาย ID พร้อมเล่น และยังมีบริการ map AnimeFightersSimulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้าน Hydra SHOP บริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผล หรือฟาร์มเวลและยังมี ID ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นั่นเองครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับในซีรีส์เล่นใหม่รอบนี้พี่ต้องเทพ EP ที่ 4 นั่นเองครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ผมจะจริงจัง gaming gear สุดๆเลยนะครับก็คือผมตั้งใจเลยว่าวันนี้ผมจะต้องเปิดให้ได้ 3 ด่านนะครับเพราะว่าตอนนี้เราถึงวันพีซแล้วใช่ไหมอีก 3 ด่านน่าจะเป็นไททันหรือว่าดาบพิฆาตศูนย์นี่แหละไม่แน่ใจนะครับแต่ผมตั้งใจว่าผมจะเปิดให้ได้ 3 ด่านนะก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับซึ่ง EP ที่แล้วนะครับผมก็ได้ถามท่านผู้ชมไปว่าให้ผมเล่นแบบสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับท่านผู้ชมก็เลยเลือกมาต่างๆมากมายนะครับบางคนก็ฟรีบางคนก็เติมนะครับซึ่งผมสรุปได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นแบบสายฟรีนั่นเองครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือผมอยากรู้ว่าสายฟรีเนี่ยมันจะตึงมันจะเปี้ยหรือว่ากว่าจะเทพเนี่ยมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็สายเติมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะง่ายเกินไปสำหรับผมนะโอเคและการผมจะเล่นแบบสายฟรีนะคนดู ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นมาทั้งหมด2ชั่วโมง40นาทีนะครับแล้วก็มีตังค์ทั้งหมดตั้งแต่เล่นมาเลยนะก็คือ 350,000 กว่านะครับแล้วก็เปิดไปทั้งหมดแค่46 ครั้งแค่นั้นเองครับเปิดไปน้อยมากนะครับแล้วก็ DPS อยู่ที่ 2.6K DPC อยู่ที่ 59 แค่นั้นเองครับคือมันค่อนข้างไก่อยู่นะก็ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับกว่าจะเปิดได้3ห้องหรือว่า3เกาะนะครับก็น่าจะนานอยู่เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวผมขอแบบยาวๆเลยละกันนะอาจจะต้องตัดแบบข้ามไปอีกทีแบบเก่งเลยอะไรแบบนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับก็มี raid มานะครับซึ่งมันเป็น raid ด่านแรกแบบพิเศษนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะลงนะคือตอนนี้ผมฟาร์มมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ถึง quest แบบพวก บอสแบบบอสเล็กอะไรประมาณนี้แล้วนะครับซึ่งพอมี raid มาปั๊บผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวลงเลยละกันนะครับแน่นอนว่าผมลงคนเดียวไม่ไหวนะครับผมจะเอา ID หลักของผมนี่นะครับ ID บอกวันมาช่วยนะครับในการลง raid เนาะเพราะว่ามันไม่น่าจะไหวนะครับโอเคตอนนี้ผมว่าผมต้องไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันโอเคครับตอนนี้เหลืออีก50วิเราต้องทันเราใช้ตั๋วฟรีไปโอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนหรือว่ามีอะไรก็ให้มาแบกนะครับส่วนตัวผมก็ ID หลักมาแบกเนาะไม่งั้นเราไม่ไหวแน่นอนครับตรงนี้ก็จะเป็น ID หลักผมนะครับโอ้โหดเอาการนะรอข้าก่อนเถอะข้าจะไปเก่งให้เท่ากับเจ้าให้ได้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะโหกว่าจะเก่งเท่านี้ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับต้องใช้ดวงใช้เวลาใช้นู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็น่าจะไม่นานหรอกไม่นานเกินรอนะครับบอกได้เลยว่าต้องเก่งแน่ๆโอเคตรงนี้นะครับผมจะให้ ID ที่กำลังเล่นอยู่หรือว่า ID ไก่เนี่ยเราจะยืนนิ่งๆนะครับเดี๋ยวผมจะบังคับ ID หลักเล่นแล้วกันนะไม่งั้นมันก็คงจะไม่ช่วยอะไรนะครับจริงๆแล้ว ID นี้เรามันช่วยอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรายืนนิ่งๆไปเลือดบอสก็ประมาณ 300B เลยนะครับคนดูอันนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะอันนี้เป็น raid พิเศษนะครับแล้วก็ลงกัน2คนนะลงคนเดียวผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ก็ 300B ก็ถือว่าหนักเอาการอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเพื่อนเราหรือว่าตัวแบกเราที่จะมาเล่นให้เราไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ไหวได้นะครับอันนี้อาจจะต้องดูดีๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเช็คเลือดบอสด้วยนะครับแล้วก็เช็คเลือด เพื่อนเราหรือว่าคนแบกเรานะครับว่าเอ้ยไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ผมก็บังคับ ID หลักอยู่นะก็ ID หลักผมเล่นในมือถือนะอาจจะลำบากหน่อยนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะตายแล้วนะครับเหลืออีกแค่ขีดเดียวเท่านั้นนะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับก็ขอให้ได้สัก16อันแล้วกัน16อันนี้ได้เยอะสุดแล้วนะแต่น้อยสุดน่าจะ12นะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะเพราะว่า rate พิเศษมันก็ให้เยอะอยู่นะมา1 2 3ฮึบอุ้ย16อันว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม16อันว่ะถือว่าค่อนข้างได้เยอะเลยนะอันนี้เราดวงดีจัดเลยนะครับเราได้มาทั้ง16อันก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับและรู้สึกว่าจะมี quest ให้ผมรับด้วยนะครับอันนี้เป็น quest ลง raid นะครับลงรอบเดียวก็จะบวก critical 5% นะครับค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวเป็น10นะเอ้ยไม่ใช่5ว่ะ10ว่ะถือว่าบวกเยอะเหมือนกันนะครับ10นะตรงนี้นะครับเราได้มา16อันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำ passive เนี่ยมันต้องไปทำในด่าน My Hero ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะอาจจะลำบากหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าต้องถึงนะครับอย่างน้อย EP นี้ผมว่าผมต้องไปให้ได้นะครับโอเคแล้วก็เก็บวัตถุดิบไว้แล้วกันนะ16อันถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับใช้ตังเปิด ด่าน My Hero นะครับ 1.25M นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีแค่ 250,000 เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟาร์มต่อนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ใกล้เปิดแล้วกันนะครับใกล้เปิดได้ก็ไม่รู้ว่าจะใกล้ตอนไหนเนาะ
1 hour later.
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงแล้วนะครับผมได้ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พลโทพลเอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้ผมกำลังปะทะอยู่กับ1ใน4จักรพรรดินั่นเองครับนั่นก็คือแอดเบิร์ดนิวเกตนะครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะตายแล้วนะครับผมตีประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะตีตัวนี้ตัวเดียวประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับตอนนี้ก็จะตายแล้วนะคือเลือดอยู่ประมาณ3,600,000นะครับซึ่งอย่างน้อยๆเลยนะต้องได้300,000อ่ะตัวนี้ผมว่าต้องได้300,000อ่ะถ้าไม่ได้300,000คือกระจอกมากครับ <laughs> คือตอนนี้ตังเราขาดอยู่ประมาณ300,000นะครับตีตัวนี้เสร็จผมคิดว่าเราน่าจะได้ไปเกาะ My Hero แล้วนะครับอ่ะมาลุ้นกันนะครับถ้าไม่ได้ก็โอ้โหคือเลือด3ล้านอ่ะอย่างน้อยขอ300,000แค่ 10% อ่ะมา1 2 3ดูได้ไหมโอ้โห What the fuck ได้แค่200,000ครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันได้น้อยไปเปล่าท่านผู้ชมเฮ้ยมันได้น้อยจริงดูดิเมื่อกี้ผมมี900,000นะครับผมได้มาประมาณเกือบ200,000น่ะเอ้ยมันได้น้อยไปเปล่าคนดู เฮ้ยผมต้องตีครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยโอเคไม่เป็นไรไว้เจอกันในอีกครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับคนดูก็คงจะโอ้ลำบากเลยทีเดียวนะครับไว้เจอกัน ตอนนี้ก็ผ่านไปอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ไปเกาะใหม่ไหมก็เหลือแค่ 60,000 เท่านั้นนะครับคือเมื่อกี้ตอนที่เราจบไว้นะครับมันอยู่ที่ 1.1M เนาะแต่ว่ามันอยู่ดีๆขึ้นมาเป็น 1.21M นะครับหรือว่าขึ้นมาประมาณ 100,000 ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้มาจากไหนนะเอาเป็นว่าก็ดีแล้วนะครับโอเคเราขายดีแค่ประมาณ 40,000 เท่านั้นนะครับยังไงรอบนี้เราได้ไปเกาะใหม่แล้วแน่นอนนะครับก็ใช้เวลาประมาณ คือเราเริ่มคลิปตอน2ชั่วโมง40นาทีใช่ไหมอันนี้6ชั่วโมงแล้วนะโอ้โหใช้เวลาไปประมาณเกือบ5ชั่วโมงได้เลยนะครับเอ้ยนานจัดเลยนะเนี่ยเอาเรื่องเอาการอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมเต็มที่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะตายแล้วเนี่ย โอเคตายแล้วมาดูกันรับมาแล้วนะครับเป็น 1.7M นะครับหรือว่า 1,470,000 นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปเกาะใหม่กันเลยดีกว่านะครับ Let's go เอาละท่านผู้ชมรอบนี้เราจะมุ่งสู่เกาะ My Hero ไปเลย Let's go เข้าไปเป็นยังไงโผล่มาแบบบึ้มบัมซัมเบ้ไหมปึ๊บมาแล้วครับเกาะ My Hero นะครับมีระบบ passive แล้วนะครับตรงนี้เนาะเรามีตัวอะไรทำได้ไหมเนี่ยเราไม่มีเลยนะตัวจากด่านแรกนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาแล้วกันนะครับเข้ามาปุ๊บเรารับ quest จากอาจารย์หน้าหล่อหน้าเขาคนนี้เลยนะครับแล้วก็จัดไปสุ่มไปมาสุ่มได้4ตัวพอดีขอแบบบึ้มบัมซัมเบ้ยังไงฮึบโอ้โห rare มา1ถือว่าโอเคครับถือว่ายังได้ rare อยู่นะก็ใช้การได้ครับตีประมาณประมาณเยอะอยู่นะก็700นะครับอันนี้น่าจะ1,100โอเคนี่ครับนี่ทีมใหม่ของเราเช็ดลูเอ้าเมกุมินผมหายแล้วนะครับโอ้โหเมกุมินคงต้องลาก่อนเอ้ยเมกุมินอัพได้เดี๋ยวผมลองอัพดูมันจะขึ้นเยอะไหมเฮ้ยขึ้นมา21เวลตีเท่าไหร่ฮึบอุ้ย770อุ้ยพอๆกับ common เลยเดี๋ยวผมสังเวย common ให้แล้วกันนะครับเมกุมินสังเวย common ไปอึบได้เท่าไหร่ดูดิได้23นะครับอย่างน้อย damage ก็แรงกว่า common แล้วกัน แรงกว่าเยอะอยู่นะครับโอเคตอนนี้ผมรู้สึกว่าทีมเราก็โหดพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปด่านแรกนะครับกลับไปทำไมนะครับกลับไปเพราะอะไรนะครับก็คือผมจะกลับไปทำ quest นะมันเสร็จนะซึ่ง quest เนี่ยมันก็เหลือประมาณ2อย่าง3อย่างนี่แหละนะครับ
1 hour later.
โอเคครับเดี๋ยวเรารับ quest กันเลยดีกว่าไปรับ quest กันเลยบูมาให้ ยานพาหนะมาแล้วนะครับ ได้ยานพาหนะมาจากบูมาแล้วนะครับมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างครับนี่เลยครับถ้าเกิดเราทำ quest เสร็จนะครับเราก็จะได้บวก 10% คูณเงินเยนนะครับแล้วก็จะได้ยานพาหนะมานี่เลยครับ speed 24เนาะใส่มาเลยปึ้ง เป็นไงเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะได้ตาตรงนี้มานะครับบวกเงินเยนเนาะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นะครับตอนต้นคลิปเราลงดันแล้วเราได้วัตถุดิบมานะครับก็เดี๋ยวตรงนี้จะสุ่มไปทำ passive แล้วกันไป ขอดีๆได้ไหมอย่างน้อยขอ regen นะครับอย่างน้อยเดี๋ยวผมรอสุ่มให้มันได้ regen เลยแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะ โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการสุ่มไปประมาณเกือบ200ไข่นะครับและที่สำคัญสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือ mythic ออกนั่นเองครับโอกาส 0.025% ออกได้ไงก็ไม่รู้นะครับโอ้โหไอมือทองจริงๆนะครับดูดิคือออกแบบงงๆเลยนะครับเราได้ใช้ยาวๆแน่ครับรอบนี้ผมบอกเลยนะเพราะว่ามันน่าจะดีนะเดี๋ยวผมขอดู damage หน่อยละกันนะครับ damage 43นะผมขอดู damage 43หน่อย ตอนเวล 43 นะครับ damage จะอยู่ที่ 6.3K นะครับซึ่งจะมากกว่า common ถึง 3 เท่าเลยทีเดียวนะครับโอ้โหคือได้ใช้ยาวๆแน่นอนครับอย่างนี้นะมาไหนๆก็พูดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมอัพเวลให้เลยละกันนะครับ โอเค มาดูกันได้เท่าไหร่ อุ้ย22ว่ะ22ได้ตีเท่าไหร่ อุ้ย600ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยอัพขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ได้ legend มาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ quest มาด้วยนะ รู้สึกว่า quest ตรงนี้นะครับจะได้กระเป๋าเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ common rare epic legend นะครับ มันก็จะได้กระเป๋าเพิ่มมาเป็น 25 นะครับ กระเป๋าแล้วก็จะเยอะขึ้นจาก 50 เป็น 75 นะครับไปโอเค เดี๋ยวเรากลับสู่ด่าน My Hero กันต่อเลยนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วคือผมว่าผมจะเอา mythic อีก 2 ตัวเพื่อที่จะ craft เอาโกคูนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เงินการันตีอยู่ที่ 320,000นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีแค่ 50,000 มันไม่การันตีนะครับ แล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะดวงดีพอที่จะออกอีก 2 ตัวนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าดีนะครับ โอเค เดี๋ยวขอสุ่มอีกทีนึงแล้วกันเพื่อความชัวร์ไปฮึบ ยังไงฮึบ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 โอ้โห common ว่ะไม่เป็นไรนะครับ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมทำ passive ให้ด้วยไป โอเคมาเลยครับ สวยเลยครับไปมาดู passive ใช้ 2 อันถือว่าน้อยนะ ไปเกลือ 1 เกลือ 2 เกลือ 3 เกลือ 4 เกลือ 5 เกลือ 6 ถือว่าโอเคอ่ะผมอยากได้แบบ damage มากกว่านะครับ มาดูว่า damage เท่าไหร่เออเพิ่มมาประมาณ 30 เองนะ ก็น้อยนะเว้ย จริง ๆ แล้วผมว่าเก็บถุงเงินก็ดี อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ฆ่ามอนพวกระดับ1ใช่ไหมอุ้ยเลือด100,000เลยเหรอ อย่างเยอะนะ โอเคเดี๋ยวผมขอทำ quest สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูว่ากว่าผมจะเก็บตังค์ไปปลดล็อกด่านใหม่นะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ รู้สึกว่า 7.5M นะครับในการปลดล็อกด่านต่อไปนะ ก็น่าจะนานอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าผมจะเต็มที่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เล่นมาประมาณ 6 ชั่วโมง 20 นาทีแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะ อาจจะนอนก่อนแล้วก็มาต่ออีกวันนึงอะไรแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลุยเลยแล้วกัน
1 hour later.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มีตังค์ประมาณ 5M แล้วนะครับ ขาดอยู่ประมาณ2,500,000นะครับ เราก็จะได้ไปสู่เกาะใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะตีตัวนี้แตกน่าจะได้เลยไหมเออได้แหละ เพราะว่ามันเลือด15 ล้านก็ได้สักล้าน2ล้านมันจะเป็นไรไปใช่ไหม all in one เออนะก็เหลืออีกแค่200,000เองนิดเดียวนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมถึงตีถึงบอสใหญ่หรือว่าทำไมผมถึงทำ quest ถึงบอสใหญ่นะเว้ย เพราะว่าด่านแรกนะครับหรือว่าด่านดาวนาเมกกับด่านนารูโตะเนี่ยเราตีถึงบอสเล็กหรือว่าทำ quest แค่บอสเล็กเนี่ยเราก็สามารถเก็บตังค์จนปลดล็อกด่านใหม่ได้นะครับ แต่ว่าพอมาด่านไกลๆหรือว่าเริ่มด่านแบบสูงๆเนี่ยเราต้องตีบอสใหญ่หรือว่าทำ quest ถึงบอสใหญ่นะครับเราถึงจะปลดล็อกด่านใหม่ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮึบได้เท่าไหร่โอ้โหได้ล้านเดียวโอเค เดี๋ยวตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็น่าจะได้ไหมเออตัวนี้ตัวเดียวก็น่าจะได้แล้วครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำให้มันจบเลยแล้วกันเพราะว่าเหลืออีก 2 ตัวนะครับเอาเป็นว่าให้มันจบๆไปเลยจะได้รับ quest ไปด้วยแล้วก็จะได้ยานพาหนะไปด้วยนะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะครับเอาไว้เจอกันใกล้ๆเลยแล้วกันใกล้ๆตายใกล้ๆอะไรขอ skip สัก2ชั่วโมงแล้วกัน ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ quest All in One นะครับหรือว่า quest บอสใหญ่หรือว่า quest สุดท้ายในด่าน My Hero นะครับผมก็จะไปรับ quest นะครับหรือว่าไปสำเร็จ quest นั่นเองครับจริงๆมันก็ไม่ได้รับเลยเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วเนาะเอาเป็นว่าเราไปรับของรางวัลแล้วกันมาโอเคมารับกับอาจารย์คนนี้เลยครับ ปึ๊บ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 โอเคได้มาครับได้ตามาฮีโร่แล้วก็ยานพาหนะนะครับนี่เลยครับยานพาหนะโอ้โหคือเราข้ามขั้นมา3ด่านเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไปไล่เก็บแล้วกันนะครับแล้วก็ได้ตามานะครับแล้วก็ได้ quest เพิ่มเงินปึ้งโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นคูณเงินเยน 1.2 แล้วนะครับแล้วก็มีตังครบ 8M นะครับหรือว่ามีตังเกิน 7.5M นะครับเราก็จะได้ไปด่านต่อไปแล้วนะครับน่าจะเป็นอ๋อด่านไททันนั่นเองครับโอเคไปด่านไททันเปี้ยง เข้าไปเลยยังไงมาแล้วครับโอ้โหมาปุ๊บเรารับ quest จากใครก็ไม่รู้เอ้ยน่าจะเป็นคุณตาตอนแรกปะไม่แน่ใจเหมือนกันโอเครับไปเลยนะครับให้ค่าเป็นพวกไททันวิปริตระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกันหน่อยดีกว่านะครับว่าจะได้ของดีไหมเปี้ยงฮึบสุ่มได้3ตัวบึมบัมซัมเบ้ยังไงฮึบโอ้โห common ล้วนเลยเหรอไม่เป็นไรนะครับ common ล้วน damage เท่าไหร่อุ้ย2,000หรอก็ถือว่าเยอะเยอะกว่าตัว rare เราอยู่นะเราได้ทีมมาใหม่เลยครับนี่เลยครับเอเลนเยเกอร์โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็คงจะพอแค่นี้จริงๆแล้วผมต้องเปิดอีกหนึ่งด่านให้มันครบ3ด่านเนาะแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับเล่นมา8ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่เล่นมา6ชั่วโมงนะครับนี่ดูสถิติได้เลยนะเล่นมา6ชั่วโมงคือเมื่อยมากนะครับสถิติที่เหลือก็ตามนี้ดูเอาได้เลยนะครับก็คือมันเมื่อยจริงๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยกันสำหรับ EP นี้นะเปิดถึง2ด่านกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เล่นถึง6ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่อยากให้สอนสูตรฟาร์มที่ผมฟาร์มมาทั้ง6ชั่วโมงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาเอางี้เลยกันขอกดไลค์แล้วกันขอ500ไลค์แล้วกันถ้าเกิดถึง500ไลค์ EP หน้าพี่จะมาสอนแล้วกันว่าฟาร์มยังไงให้มันสนุกให้มันไม่น่าเบื่อแล้วก็ให้มันรู้สึกว่าฟาร์มไวฟาร์มเร็วอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม